สามารถมองเห็นเครื่องบิน ลงที่สนามบินนานาชาติกระบี่ครับ
ลงไม่ทันเลยไม่ทันเลย ลงที่สนามบิน บูรณะเมื่อปี 2563 สร้างปี 2532 เรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาและลูกหลานมาร่วมงาน แซยิด วันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน ผ่านมาแล้วครับ วันนี้วันที่ 6 ธันวาคม 2568 ครับ หลวงปู่น้ำ ใส
นั่นแหละที่ไอ้นู่นมันน้ำใสเห็นไหม
ศาลเจ้า จ้อซูกง ศาลเจ้าจ้อซูกง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ครับ สวยงาม 17:22 นาทีครับ เวลาขณะนี้ มาเยี่ยมชมศาลเจ้า จ้อซูกง อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับ 6 ธันวาคม 2568 จ้อซูกง สร้างเมื่อปี 2532 โดย เล่าเพ็กอิน บูรณะ 2563 ลูกหลาน จ้อซู้ก๋ง และคณะศรัทธาบริจาค ศาลเจ้าจ้อซู้ก๋ง เหนือคลองกระบี่ครับ ลงอีกแล้วครับ นี่คือไทยไลออนนะครับ ไทยไลออนลงไปอีกแล้วลำหนึ่งเมื่อสักครู่นี้แอร์เอเชียครับ โอ้โห นี่สวยมากครับ เป็นสะพาน โอ้ มีปลาด้วยครับ โอ้โห สวยงามมาก นี่เขาคงไม่ให้เข้าเนาะ สวยงามมากครับ สวยมาก สวย โอ้ ไป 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 สวย สวย สวยตรงนี้ ตะวันกำลังจะตกดินพอดีครับ มุมนี้สวยสุดเลยครับ ตะวันกำลังจะตกดินครับ ขณะนี้เวลา 17:33 น.ครับ สวยมาก โอ้โห เป็นศาลเจ้าที่สวย ที่เราได้ไปเยี่ยมชมมานะครับ อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับกระบี่ โอ้โหสวยจริงๆครับ อันนี้ นกแอร์ครับ นกแอร์ครับ นี่นกแอร์ครับผม ไปแล้วครับนกแอร์ครับ นกแอร์ขึ้นแล้ว สวยงามมากครับ แดดพอดีพอดีเลย สวยงามสวยจริง แดดส่องยิ่งสวยงามมาก โอ้โหสวยสวย
ขนาดให้ลิงนะ ขนาดให้ลิงแล้วขนาดจุ๊บไม่ลิงของพี่นะ
ปิดท้ายรายการนะครับปิดท้ายรายการ